สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านเก่านะครับ นี่ครับอันนี้ของปานี่นะครับ ปรุงก่อน
พริกป่น
ของปานี่จะเป็นเส้นเล็กนะครับเส้นเล็ก ลูกชิ้นหมูหมักน้ำตกครับผม มีผักให้พร้อมนะครับ ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำส้มครับผม โอ้ ไปว่างว่างไปแวะมากินเบอร์เกอร์ครับร้านนี้ มากินประจำครับผมแซ่บครับผม ยังไงปะนี้เส้นเล็ก
น่ากินมากน่ากินน่ากิน
คนๆแล้วก็ซิมเบิ้ง
ชิมก่อนชิมก่อน
ยังไง
แซ่บเหมือนเดิม
ส่วนของลุงแอกสั่งเป็นเส้นไว้ๆครับผม ไว้ๆน้ำตกเนื้อร่วมเนื้อครับ กำลังเห็ด โอ้ย น้ำตกข้นๆใส่ลงไปครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เครื่องไว้ๆก็แล้วแต่เขาสิใส่บ่ใส่ครับผม ไปพี่น้อง โอ้ ถ้วยบักไง เครื่องแน่นๆอีกแล้วครับผม เบิ่งบอกพริกเพิ่นโอ้ย
เผ็ดเด้อ
พริกผัดแบบนี้มากหลายครับผม นี่ครับใส่ลงไป ผสมกับพริกอันนี้พริกป่นขั่ว บ่ต้องเผ็ดหลายครับผมกินเผ็ดหลายบ่เก่งกินเผ็ดบ่เก่งปานใด ใส่น้ำส้มลงไปครับ คือเก่านะครับเด้อบ่ใส่น้ำตาลลุงแอกบ่มัก ใส่น้ำตาลกินก๋วยเตี๋ยวครับผม เพราะว่าชีวิตลุงแอกหวานอยู่แล้วครับผม เป็นเบาหวานพร้อมครับ <laughs> ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้อง จังหวะนี้โอ้ยจวดจวด เบิ่งพี่น้อง
น้ำมันเครื่องถ่ายมาเหนียวเตอะกองดังเตอะ
เส้นไวๆนะครับมือนี่ ร้านโอจังครับผม เจ้าเก่า แซ่บพี่น้อง รวมเนื้อเครื่องแน่นๆพี่น้อง มาครับ ชิมน้ำมาก่อน โอ้ยน้ำตกข้นๆพี่น้อง แซ่บคือเก่า เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย ถั่วงอกหน่อย อร่อยไหม
อร่อย
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเลย ตัวนี้เบิดแล้ว ผักใส่น้ำพี่น้อง แซ่บหลาย
เขียวแล้ว ยาที่ซื้อมาโก